บทที่ เจ็ด อุปกรณ์ป้องกันอันตราย จากไฟฟ้าและการต่อสายดิน อุปกรณ์ป้องกันอันตรายในระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ป้องกันอันตรายในระบบไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันการเกิดอันตรายเช่นไฟฟ้าลัดวงจร ไฟเกินพิกัด ไฟดูด และป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าจากความเสียหายหรือการทำงานผิดปกติต่อไปนี้คือตัวอย่างอุปกรณ์ป้องกันอันตรายในระบบไฟฟ้า ฟิวส์ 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 เป็นอุปกรณ์ฟ้าที่ทำหน้าที่ป้องกันการไหลของกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดหรือไฟฟ้าลัดวงจร โดยการตัดวงจรไฟฟ้าเมื่อกระแสเกินค่าที่กำหนดฟิวส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายและมีความสำคัญในระบบไฟฟ้าทุกประเภทเนื่องจากช่วยป้องกันความเสียหายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าและลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ ฟิวส์หลอด ฟิวส์หลอดหรือที่เรียกอีกชื่อว่าฟิวส์แบบกระบอก Cartridge Fuse เป็นประเภทของฟิวส์ที่มีลักษณะเป็นหลอดทรงกระบอกมักทำจากวัสดุแก้วหรือเซรามิกซึ่งสามารถมองเห็นตัวนำภายในได้ในบางรุ่นฟิวส์ชนิดนี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปเช่นระบบไฟในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อุตสาหกรรม ฟิวส์ปลั๊ก ฟิวส์ปลั๊ก Plug Fuse เป็นฟิวส์ชนิดหนึ่งที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับระบบไฟฟ้าภายในบ้านหรืออาคารพักอาศัยโดยมีลักษณะเป็นตัวกระบอกที่มีเกลียวสำหรับขัดงอเข้ากับเบ้ารับฟิวส์ซึ่งงอมักพบในระบบไฟฟ้าแบบเก่าโดยเฉพาะในปลั๊กไฟหรือตู้ควบคุมไฟฟ้าขนาดเล็กฟิวส์ที่ตัวถังฟิวส์มีรูปร่างคล้ายปลั๊กไฟฟ้าการใช้งานจำเป็นต้องเสียบหรือสอดใส่เข้าไปในร่องฐานฟิวส์มีรูปร่างและโครงสร้างแตกต่างกันหลายแบบขึ้นอยู่กับการใช้งาน ฟิวส์ชนิดพิเศษ ฟิวส์ชนิดพิเศษ Special Type Fuses เป็นฟิวส์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในลักษณะหรือเงื่อนไขเฉพาะซึ่งฟิวส์เหล่านี้มักมีคุณสมบัติพิเศษและเหมาะสมสำหรับงานที่ต้องการการป้องกันกระแสไฟฟ้าแบบเฉพาะเจาะจงเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟฟ้ารถยนต์หรือระบบไฟฟ้าอุตสาหกรรมต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของฟิวส์ชนิดพิเศษ สวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ สวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติหรือที่รู้จักกันในชื่อเบรกเกอร์ไฟฟ้า Circuit Breaker เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อตัดการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจรโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดสถานการณ์ผิดปกติเช่นกระแสไฟฟ้าเกินพิกัด Overload หรือไฟฟ้าลัดวงจร Short Circuit ซึ่งช่วยป้องกันความเสียหายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าและลดความเสี่ยงจากอัคคีภัย สวิตช์ตัดไฟฟ้ารั่วอัตโนมัติ สวิตช์ตัดไฟฟ้ารั่วอัตโนมัติหรือเครื่องตัดไฟฟ้ารั่ว Residual Current Circuit Breaker อาร์ ซี ซี บี เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อตรวจจับและตัดวงจรไฟฟ้าโดยอัตโนมัติเมื่อมีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นดินหรือส่วนอื่นๆที่ไม่เป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้าการตัดวงจรดังกล่าวช่วยป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าช็อตหรือไฟฟ้ารั่วที่อาจทำให้เกิดอันตรายหรือไฟไหม้ได้ สวิตช์นิรภัย สวิตช์นิรภัย Safety Switch หรือสวิตช์ป้องกันความปลอดภัยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าในระบบต่างๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความปลอดภัยเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายจากการใช้งานไฟฟ้า เช่น ป้องกันการเปิดวงจรโดยไม่ตั้งใจ การเข้าถึงวงจรไฟฟ้าในขณะที่มีไฟฟ้าหรือป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าเกินการทำงานของสวิตช์นิรภัยมักจะเชื่อมโยงกับระบบควบคุมที่สำคัญเพื่อให้การทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นไปอย่างปลอดภัย สายดินและการต่อสายดิน สายดิน grounding or earthing เป็นระบบที่ใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือวงจรไฟฟ้ากับพื้นดินเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไฟฟ้าลัดวงจรที่อาจทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตหรือไฟไหม้การต่อสายดินทำให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วสามารถไหลลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการได้รับอันตรายจากไฟฟ้า หลักการทำงานของสายดิน เมื่อมีการรั่วของกระแสไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าเช่นกระแสไฟฟ้าหลุดออกจากวงจรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าการต่อสายดินจะช่วยให้กระแสไฟฟ้าถูกนำไปยังพื้นดินอย่างปลอดภัย ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไฟฟ้าช็อตหรืออันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่ว ประเภทของการต่อสายดิน การต่อสายดินแบบเดี่ยว Single Grounding การต่อสายดินแบบหลายจุด Multiple Grounding การต่อสายดินในระบบไฟฟ้าแบบสามเฟส Three Phase Grounding การต่อสายดินในอาคาร Building Grounding